ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้อยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลปู่ตาจันนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมก็วันนี้มาคนเดียวนะครับ ไม่ได้มากับทีมงานนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับ ผมก็วันนี้นะครับมาขอโชคขอลาภเช่นเคยครับท่านผู้ชมศาลปู่ตาจันไม่ได้มานานแล้วนะครับ วันนี้ตั้งใจมาหาปู่ตาจันโดยเฉพาะเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะโอเคครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับในบ้านฟ้านะครับ Facebook นะครับก็ชื่อช่องนะครับบ่าวแพ็ก channel ช่องจริงนะครับผมผู้ติดตามประมาณ 300 กว่าคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจด้านในนะครับ แล้วก็จุดธูปบอกกล่าวศาลปู่ตาจันนะครับผมวันนี้ก็ค่อนข้างจะอากาศดีเลยนะครับรถค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับวันนี้ โอเคครับไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเตรียมของนะครับ ก็ได้เตรียมน้ำแดงนะครับ แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มาไหว้ปู่นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาขอเซียมซีด้วยนะครับผม สาธุครับผมก็ช่วงนี้นะครับ ไม่ได้สัปดาห์นี้ไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็เลยฝากนะครับที่ FC ร่วมบริจาคนะครับ กับศาลปู่พญาเต่านะครับ ก็ได้ฝากกับทีมงานไปแล้วนะครับ ก็กับช่องน้องน้ำแล้วก็ช่องป้าต๋อยนะครับผมก็ได้โอนให้ช่องน้องน้ำแล้วก็ช่องป้าต๋อยไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมมาหาหมอฟันครับท่านผู้ชม ก็คือ ผมต้องครอบฟันนะครับ ผมไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ ไปโรงพยาบาลทีนี้ เหมือนเขาเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วเขาไม่ทำให้สักที ทีนี้ผมก็เคี้ยวอะไรไม่ได้เลยครับทีนี้ ผมก็ต้องจำเป็นต้องไปที่คลินิกนะครับ แต่ทีนี้ที่คลินิกมันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงนะครับท่านผู้ชม ก็ซีกหนึ่งก็เกือบหมื่นครับ หมื่นพอดีนะครับ ก็เลยแบบ ไม่ได้กลับบ้านนะครับ ต้องครอบฟันครับ ก็ราคาคลินิกกับโรงพยาบาลมันก็ต่างกัน แต่ว่าคือถ้าผมรอโรงพยาบาลอ่ะเขาก็จะเลื่อนผม คือเขาเลื่อนผมมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วท่านผู้ชม คือผมกินอะไรไม่ได้แบบ ที่มันแข็งๆอ่ะเคี้ยวไม่ได้เลยนะครับ ก็ทรมานอยู่นะครับท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะทรมานมาก ผมก็เลยไม่รอโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าเลื่อนบ่อยมาก ผมไม่เคี้ยวอะไรไม่ได้นะครับ ก็เลยจำเป็นนะครับ ต้องไปที่คลินิก นี่คลินิกแพงมากนะครับ ผมก็ต้องหาตังค์นะครับ หาตังค์เก็บตังค์เพื่อจะไปจ่ายค่าฟันครับผม ผมพูดอยู่ตอนนี้ก็คือเจ็บอยู่นะครับ เพราะว่าฟันที่ครอบชั่วคราวไว้มันแตกออกแล้วครับ เพราะว่าเขาเลื่อนบ่อย เขาเลื่อน ทีนี้มันก็เหมือนมันหมดอายุขัยครับ มันเป็นวัสดุที่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ แล้วทีนี้จะอุด เอ้ย จะครอบของจริงอ่ะ เขาก็ไม่นัดไปครอบสักทีนะครับ พอจะถึงวันนัดอย่างเงี้ยเขาก็เลื่อนออกไปอีก ก็เลยงงเลย ก็จะลำบากเนี่ยนะครับช่วง เกือบไม่ได้มาทำคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าเจ็บฟันนะครับ มันเหลือแต่ฟันจริงที่เขากรอออกแล้วมันเป็นตอฟันนะครับ สาธุเด้อปู่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ ขนมเอาน้ำหวานมาไหว้ปู่ ขอโชคขอลาภไปฝากเอฟซี ปู่ดลบันดาลให้เอฟซีเพิ่นได้เห็นสามตัวตรงๆ เด้อปู่ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ปีใหม่ให้เพิ่นได้ร่ำได้รวย เพิ่นมีแต่โชคมีแต่หมานเด้อปู่เด้อ หลานมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ ขอให้มีโชคมีลาภ เฮงๆ ปังๆ เด้อปู่เด้อ แล้วผมไม่ได้มาศาลปู่ตาจันนานมากแล้วนะครับ แต่เลขเข้าบ่อยนะครับ ที่ศาลปู่ตาจันนะครับ เลขเข้าบ่อยมากนะครับ เพราะว่าผมมาครั้งนี้นะครับ ผมแบบตั้งใจมาไหว้ปู่ แล้วก็มาขอโชคขอลาภปู่โดยตรงเลยนะท่านผู้ชม มาขอเน้นๆ เลย สามตัวตรงๆ เลย งวดวันที่ 2 ปีใหม่สิฮอดนะครับ อยากให้เอฟซีได้ถืกสามตัวตรงๆ คือกัน โอเคครับท่านผู้ชม มากราบไหว้นะครับ จุดธูปบอกกล่าวศาลปู่ตาจันไปพร้อมกันครับ ไปครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ วัฏฏะผาทิวาสิทธิ ปะวาทา ปะวาเทมิ ทะนะถามิโย สาธุ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาจันไปฝากเอฟซี ขอให้ปู่ตาจันเผยให้เห็นสามตัวตรงๆ ลูกหลานมาขอเลขธูป เลขเซียมซี ไปฝากเอฟซี ขอให้เอฟซีได้เฮงๆปังๆ ร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆหมานๆ เด้อปู่ สาธุ วันที่ 2 มกราคม 68 นี้เด้อปู่เด้อ ให้เพิ่นได้เบิดหนี้ ให้เพิ่นได้มีทรัพย์สินหลายๆเด้อปู่เด้อ สาธุ รถก็เยอะนะ ผ่านไปผ่านมาเขาบีบแตร ผมก็ตกใจนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ได้จุดธูปนะครับ จุดเทียนนะครับ แล้วก็เอาของมาไหว้นะครับ น้ำแดง ขนม ดอกไม้นะครับ มาไหว้ปู่ตาจันนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ผมจะเขย่าเซียมซีนะครับ เช็คก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ครบนะครับ สาธุ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเขย่าเซียมซีนะครับ สาธุ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่ เซียมซีที่เด่นออกมาสามไม้ ขอให้เป็นเลขท้ายสามตัว รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 สาธุ หมายแรกนะครับ หมายเลข 7 ครับท่านผู้ชม หมายเลข 7 นะครับ 7 กับ 1 ตัวเดียวกันนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับ 7 กับ 1 ครับ สองครับ สาธุ เลขเข้าห้าตัว หมายที่ 2 นะครับ หมายเลข 2 นะครับ หมายที่ 2 หมายเลข 2 นะครับ 72 นะครับ หรือ 12 นะท่านผู้ชม โอเคครับ สาธุ ไม้สุดท้ายนะครับ ไม้ที่3นะครับ หมายเลข4นะครับ724นะครับ724หรือ124นะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เลขเซียมซีนะครับ ตอนนี้ก็รอเลขธูปนะท่านผู้ชม รอเลขธูปนะครับ ก็หมายไว้แล้วตัวหนึ่งมี2นะมี2นะครับท่านผู้ชมเนาะ โมเดมาดนนะครับ คือ ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ มักจะมี ที่เป็นเงาผู้หญิงนะท่านผู้ชม เป็นเงาผู้หญิง ที่ผมไปย้อนดูในคลิปอะเวลาผมจัดลงคลิปอะมันเห็นอยู่ ตรงกระจกตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นเงาดำๆนะท่านผู้ชม รอเลขธูปนะครับท่านผู้ชม ก็ที่ใครนะครับFC นะครับท่านใดที่จะร่วมบริจาคนะครับซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ผลไม้ขนมน้ำดื่มอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ FC ที่ร่วมทำบุญนะครับกับศาลต่างๆนะครับ ก็ผมขอขอบคุณมากๆเลยครับผม ถ้าผมไปศาลไหนก็ต้องซื้อของนะครับมาไหว้ ก็คือใครอยากร่วมด้วยก็ตามศรัทธาเลยครับผม แล้วผมก็ซื้อมาอยู่แล้วแหละนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆนะครับ ไปดูข้างหลังนะครับ ไปดูบริเวณรอบๆว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหมครับ ระหว่างรอเลขธูปไหมนะครับ ไปกันครับ ไปครับท่านผู้ชม ครับศาลปู่ตาจัน ลมบ้าท่านผู้ชม และ บริเวณด้านข้างนะครับด้านหลัง ครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับมาตอนกลางวันนะครับ ไม่น่ากลัวมากนะครับ บริเวณด้าน ก็มีใบไม้ปกติทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันร่มเนาะท่านผู้ชม ร่มก็จะมีใบใหม่มาเนี่ย แต่ว่าก็น่าจะมีคนมาทำความสะอาดอยู่นะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่นะครับ ดูรวมๆแล้วนะครับ นี่ก็เป็นป่านะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม ก็บริวารท่านนะครับ รถเยอะมากเลยท่านผู้ชม ก็มีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ ตอนนี้ไหม้ไปแล้วสองตัวนะท่านผู้ชม ไหม้ไปแล้วสองตัวครับ เดี๋ยวรอนะครับ คาบยาสูบอยู่นะครับ สูบยาทวนๆเลยท่านผู้ชม แสดงว่าเพิ่นมักสูบนะครับ สูบยาเนาะ ปู่เพิ่นมักสูบยา เป็นแบบนี้ รอเลขธูปนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เลขธูปก็กำลังจะไหม้หมดแล้วนะครับผม ครับ ก็ตอนนี้นะครับ ไหม้จะหมดแล้วนะครับ เห็นมาเป็น 29 แล้วนะครับ ตัวสุดท้ายไม่แน่ใจว่าเป็นเลข 4 ไหมนะครับ ศาลเจ้าพ่อ เอ้ย ศาลปู่ตาจันนะครับผม ศาลปู่ตาจันนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นี้นะครับผม เพิ่นให้สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ ขอสามตัวตรงๆเด้อปู่ เสียไปฝากเอฟซี ให้ลูกหลานเป็นสะพานบุญ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำช่องลูกหลานเด้อปู่เด้อ มาแล้วนะครับ สามตัวนะครับ 294 นะท่านผู้ชมนะครับผม 294 294 นะครับ ก็สำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นี้นะครับ ปีใหม่ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับผม ให้เฮงๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อ FC ปีใหม่ให้ปังๆ เฮงๆ ตั้งแต่ต้นปีเลยเด้อ ปู่ก็ดันให้เข้าสามตัวตรงๆ เด้อปู่ ลูกหลานจะได้เอาของมาไหว้นะครับ FC เพิ่นจะได้นำของมาไหว้ นำผลไม้ นำของต่างๆ มาไหว้ปู่เด้อ ดันเข้าสามตัวตรงๆ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภเด้อปู่เด้อ สาธุ โอเคนะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ที่ศาลปู่ตาจันนะครับ ครับผม โอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผม ก็ทั้งใน YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็ต้องต่อสู้หลายอย่างครับ ทั้งฟันนะครับ ฟันก็ไปหาหมอ หมอก็เลื่อนนัดบ่อยมากนะครับ จนไม่ไหวแล้วนะครับ ผมต้องไปคลินิกนะท่านผู้ชม คือมันทรมานมากๆ นะครับ แต่ถามว่าไปคลินิกเนี่ย มันก็ต้องใช้ตังค์เยอะนะครับ เกือบเป็นหมื่นนะครับ หนึ่งเล่มนะครับ ก็ผมก็ต้องพยายามหาตังค์นะครับ ตรงนี้ <laughs> มาทำฟันด้วยนะท่านผู้ชม ไม่งั้นผมไปไหนมาไหนนี่ลำบากนะครับ มันทรมานมากๆ นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับฟันนะครับผม ก็ขอให้ FC นะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะครับ สาธุเด้อปู่ ให้ฟันลูกหลานหายไวๆ ให้ลูกหลานเฮงๆ ปังๆ เด้อ พอได้เงินไปทำฟันเด้อปู่เด้อ สาธุ ลูกหลานสิ ถ้านี่เขาแล้วลูกหลานสิได้ซื้อของซื้อผลไม้ ซื้อของไหว้ต่างๆ มาไหว้ปู่เด้อปู่เด้อ สาธุ ให้ FC เพิ่นได้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ คือกันเด้อครับ โอเคครับ ผมจะได้กราบลาปู่แล้วนะครับ แล้วก็จะลา FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ FC เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกๆ ท่านครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ